อีกประมาณเจ็ดวัน กุ้งพวกนี้ก็จะต้องตายโทรมาหา คุณพี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์บอกว่าให้มาช่วยหน่อยได้ไหมตัดสินใจไปไปเหมาบ่อเขาเขาคิดกิโลละนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเราเอาไปแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กิโลประมาณสักเกือบยี่สิบบ่อเกือบล้านฮะ เกือบล้านบาท คืออย่างนี้เป็นที่มาที่ไปเนี่ยมัน ผู้ประกอบการไอ้เลี้ยงกุ้งนะครับเขาต้องต้องจับกุ้ง จับกุ้งแล้วลูกค้าเนี่ยเขาต้องมาเอากุ้งเนี่ยไปจำหน่ายตามตลาดต่างๆนะครับทีนี้เนี่ย พอดีมันเกิดโควิดขึ้นมาในตลาดนั้นพอดี เขาอีกประมาณสัก สองสามวันเขาต้องจับแล้วอะ ทีนี้มันจับไม่พอจับไม่ได้ปุ๊บภายในอีกประมาณเจ็ดวันกุ้งพวกนี้ก็จะต้องตาย ใช่ครับจะมีอายุของเขาอยู่ประมาณสามเดือนถึงสี่เดือนถ้าเกิดไม่จับเขาขึ้นมาเนี่ยเขาจะต้องลอกคราบพอลอกคราบเสร็จปุ๊บ ชีวิตเขาก็ จะต้องตายก็เน่าคาบ่อมันเป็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 นไอ้นั่นอย่างนั้นทีนี้เขาก็เหมือนกับว่าเฮ้ยโอ้โหบ่อหนึ่งเนี่ยเขาลงทุนไปเนี่ยเป็นแสนเหมือนกันนะเป็นแสน เขาก็โทรมาหา คุณพี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์บอกว่าให้มาช่วยหน่อยได้ไหม พี่บิณฑ์เขาก็บอกว่าอยู่แถวไหนว่าสมุทรปราการตอนนั้นสมุทรปราการเขาก็มีโควิดแล้วนะก็มีโควิดเหมือนกัน นี้เราจะทำยังไงแต่ได้เราเห็นใจเขาว่า กุ้งเขาเนี่ยมันกำลังจะตายหลายบ่อถ้าเกิดว่ามามาช่วยเขาเนี่ยเขาก็ ไม่รู้ว่าคนจะตายก่อนกุ้งหรือกุ้งตายก่อนคน ก็เลยตัดสินใจพี่บิณฑ์ก็ตัดสินใจว่าโทรมาบอกผมว่าเออเดี๋ยวไปไปจับกุ้งกันไปช่วยเหลือผู้ประกอบการที่เขาเลี้ยงกุ้งกันก็โอเคก็ตัดสินใจไปไปเหมาบ่อเขาเขาคิดกิโลละนะฮะคิดกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมากกว่านั้นแต่นี่คือถือว่าช่วยกันแล้วเราก็ไม่ได้เอาไปขายด้วยเราเอาไปแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนประมาณสัก ตันกว่าประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กิโล หนึ่งพันสามร้อย กิโล ทีนี้ก็มีคนบอกว่าเฮ้ยทำไมทำไมเราต้องเอาไปแจกกุ้งเนี่ยทุกคนก็อยากจะทานทำไมเราไม่ขายพวกเราก็เอ๊ะขายแล้วมันจะยังไงถ้าเกิดเราไปเหมาเข้ามาแล้วเอามาขายเหมือนกับว่าเอ๊ะเราก็ไม่ได้ช่วยชาวบ้านนี่เขาบอกว่าอ้าวถ้าเราขายเนี่ยอย่างน้อยสมมุติว่าเราซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบเราขายให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนสักหนึ่งร้อยอย่างน้อยเราก็ได้เงินคืนกลับมาแล้วก็ไปเหมาต่อไปเหมาบ่อต่อไปเหมาบ่อต่อไปเชื่อว่า ชาวบ้านหรือว่าที่ประชาชนที่จะมามาซื้อกุ้งเนี่ยเขายอมให้อยู่แล้วกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทก็โอเคก็เออจะได้เงินกลับคืนมาสมมุติว่า เราเราเสียเงินไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท นะครับ ถ้าเกิดเราไปขายเนี่ยเราจะขาดทุนประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาทได้เงินมาคืนมาแสนหนึ่งก็ไปเหมาบ่อต่อไปต่อไปต่อไปประมาณสักเกือบยี่สิบบ่อ แล้วที่มีมีสุดท้ายเนี่ยประมาณเกือบสองตัน วันสุดท้าย ซึ่งมีคนผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็มีพี่แพรวนะครับผู้ใหญ่ใจดีเป็นพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเห็นเราทำเขาก็เหมือนว่า เออพี่ขอช่วยหน่อยได้ไหม ขอเหมาวันนี้แต่กี่ตันก็แต่เขาเหมาหมด เขาจะเป็นคนออกตังค์ อ่าแล้วก็เอาไปแจกไม่ให้ขายนะเอาไปแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่คลองแปดอยู่ที่ อ่าคลองหลวง คลองแปดอ่าวัดวัดดอนใหญ่ที่วัดดอนใหญ่พวกเราก็โอ้โหโอเคก็เราไปเหมากันมาไปเอากันมาอะไรซึ่งก็มาเอาแจกให้กับชาวบ้านพันกว่าคนเกือบล้านฮะ เกือบล้านบาทใช่ครับ ใช่ใช่แต่มีมีวันสุดท้ายที่เป็นของคนอื่นที่คุณคุณพี่แพรวที่บอกครับเขามาช่วยเหมาทั้งหมดเลยเอาไปแจกอ่ามันก็โอเค